เหรอ ไม่ใช่ได้ มาสอบมวยเห็นเจ้าอาบน้ำแปรงฟันไหม
ไม่ซื้อเลยวะ
บ่บ่ซื้อดอก
ไม่
อีเดียเจ้าไหมเวลามาสอบมวยพงศิริก็ว่าบักเพชรนินจาก็ว่าบอกผมฟัง ว่าน้ำบ่อาบเวลามาสอบมวย ปากก็เหม็น ฟันก็เหม็น
ไม่
ปากก็เหม็นบ่อีดีบอกนี่ว่าเรื่องจริงพี่พงษ์ พงษ์
โอ้
พี่พงษ์เรื่องจริงไหมที่ว่ามามามาซ้อมมวยไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันเนี่ย เรื่องจริง
เป็นอย่างนั้นเหรอ
เอาเรื่องจริงพี่ผมผมเบิ่งเบิ่งข้างหลังเนาะเป็นครับ เห็นสี่น้องผมเอ๊ะไผ่
ไอ้ไม้ไม้ไอ้ไม้ทรงนี้ขอซื้อได้ป่ะเนี่ยทรงนี้
ครับ นะครับ
ทรงนี้ขอซื้อได้ป่ะ
ต้องเป็นเนี่ย
อ่าอ่า
ป๋าครับ
อ่า
แล้วผมไม่ผมจะจับดึงมาเลย
อ่า อ่า
ไม่ได้แบบ
เอาดิ
ไอ้ร้องหนาเจ้าไหม
อ่า
เป็นแบบแม่เลยวะ
เออ
เอ๊ะ
เอ้ย ไม่
เออหนามาไทยไม่ไทยอยู่หนาแล้ว
หน้าเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยว
มาไทยอยู่หนาเลยให้เห็นแขวแล้วเบิ่งแขวคนเนี่ยแขวอย่างเบิ่งคนยิ้มแขวก็มาทอกันเนี่ยพักก็มีบินอยู่นี่
แค่นี้เดียวก็ตายแล้ว
วันนี้ตัดผมกับตัดส้มอย่าง
ต้องกวนตีนไหม
วันตีนกระซัง
บักแง่ไหนนะเนี่ยมึง เฮ็ดซีเวซีเวปาก
บอส เจ้าเตะเป่ากับไผ่ก่อนกับพี่สอนคอยว่าจะขึ้นไปว่ามันนั่นอายุซ้ำกันเว้ยกับพี่สอนเนี่ยหน้าตาเจ้า อีดี
พี่บอล
ว่าลูกพ่อสอนมันลูกจังได เท่าซ่ากันกับพ่อ คนเนี่ย อีดีเลยพี่น้องครับ เท่าซ่ากันกับพ่อคนเขาถามตอนยางไปสองคนนี่พ่อกับลูกเลยครับ อะไรนะ อะไรนะ เอาพูดดิเอาพูดดิกลัวอะไรอ่ะ เอาก่อนไม่ โกรธอะไรอ่ะดู
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาหน่อย
เนี่ย
อาจารย์พงษ์อาพงษ์
โย พูดแล้วปิดจมูกด้วยดิจมูกพูดด้วย
มึงว่าไอ้ไม้เป็นไหมเอาดิ
ไม่รู้ว่าใครคือใครไม้อะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เมีย เมียเป็นอะไรเนาะ